ปัจจุบันมนอายุ 52 ปีนะคะ ปัญหาที่มนเจอทางด้านสุขภาพเรื้อรังมานานมากกว่า 20 ปีเนี่ยก็คือเรื่องของโรคริดสีดวง จนกระทั่งตัดสินใจต้องไปพบคุณหมอ เพราะเรานั่งไม่ได้มีไข้ขึ้น แต่วันที่ไปหาหมออะค่ะ หมอไม่ได้พูดอะไรกับเราเลยอะใส่ถุงมือเสร็จก็ล้วงปุ๊บไปเลยอะเราร้องลั่นเลย เจ็บมากๆ คุณหมอวินิจฉัยว่าเราเป็นขั้น4ซึ่งสิ่งเดียวที่จะต้องทำได้นะคะ ก็คือการผ่าตัดมีค่าใช้จ่ายสูงมากๆเลย เราก็เลยตัดสินใจกลับมาดูแลสุขภาพทำทุกวิถีทาง แต่ริดสีดวงไม่ดีขึ้นเลยค่ะ จนกระทั่งได้เจอ RIDJI อะค่ะ ประทับใจเลย วันทานเช้าหนึ่งกลางวันหนึ่งแล้วก็เย็นอีกหนึ่งแคปซูล วันนี้เนี่ยครบ1เดือนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นติ่งเนื้อการเจ็บในเรื่องของการถ่ายและกลีบที่บานออกมา 4-5 กลีบเนี่ยตอนนี้มันกลับไปเป็นปกติทำให้เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สามารถใช้ชีวิตปกติได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ทานต่อเนื่องค่ะ